โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่วงของ Vintage นะครับ อ่า ก็จะเป็น deck ของ Aleph ผสมกับ Vortex dragon นะครับ อ่า เรามาดูที่ตัวเริ่มกันก่อน ก็จะเป็นคอนโลนะครับ โดนคางเงโร่ ride ทับก็ขยับลงช่อง rear guard อ่า แล้วก็ Active rear guard ครับหนึ่ง counter blast แล้วก็ retire ตัวนี้ search หาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าที่เป็นคางเงโร่โชว์ให้คู่แข่งดูแล้วเอาขึ้นมือแล้วก็สับกองครับ อ่า ก็ basic basic Dragonic Overlord ครับ คอน van rear ถ้าไม่มีคังเงโร่ใบอื่นนะครับ อยู่ในช่อง vanguard rear guard ตัวนี้ลบ สองพัน อ่า แล้วก็ text ข้างล่างเป็น Active Van Rear ก็ counter blast สามนะครับ อ่า สูญเสีย twin drive แล้วก็จนจบ turn ตัวนี้บวก ห้าพัน แล้วก็ได้รับ text auto van rear เมื่อ Overlord ตัวนี้นะครับ ตี hit rear guard ของคู่แข่งทำการลุกใบนี้ อ่า ก็เอามายืนหมื่นหนึ่งครับ ส่วนใหญ่ก็เน้นยืนหมื่นหนึ่งไม่ค่อยเน้นใช้ counter blast สามเท่าไหร่ เพราะว่าเทคใช้ยาก อ่า แต่ key deck นี้อยู่ที่ Aleph นะครับ อ่า text ของ Aleph ก็คือ Active Van Rear สี่ counter blast นะครับ ตัวนี้บวก สามพัน แล้วก็บวกหนึ่งคีจนจบ turn ก็เปลือง counter blast เยอะอยู่แหละ อ่า แล้วก็เทคข้างล่างนะครับ Active Van เอา Dragon Knight Aleph นะครับ Dragon Knight Aleph ก็จะเป็นตัวเกรดสองแล้วก็บาร์ตัวเกรดหนึ่งแล้วก็สเปียร์ทาก็จะเป็นคีเกรดศูนย์นะครับ เอาไอตัวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจากใน soul เอาลง drop หงาย dam ทั้งหมดของเราครับ สมมุติว่าเราคว่ำ dam ห้าก็หงายหมดเลย อ่าแต่เทคใช้ได้แค่ช่อง van นะครับ อ้าว Vortex dragon นะครับ อ่า text ของ Vortex ก็ โอ้ยลิ้นพัน อ่า Vortex ก็ auto van เมื่อเริ่ม main phase นะครับ soul charge หนึ่งแล้วก็ตัวนี้บวก สองพัน จนจบ turn ครับ อ่า ไอพวก Mega Blast ก็จะเทคข้างบนจะประมาณนี้หมดเลยนะครับ อ่าแต่ Vortex ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้เทคค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามันใช้ในช่อง rear ได้ด้วย Active Van Rear นะครับ Soul Blast แปด แล้วก็ Counter Blast ห้าอ่าในภาคแรกก็จะเรียกประมาณนี้ว่า Mega Blast นะครับ เป็นท่าปิดนั่นเอง เพราะว่า Mega Blast จะเป็นท่าที่รุนแรง แต่ว่าแลกมากับ cost ค่อนข้างเยอะมาก อ่า เลือก rear guard ของคู่แข่งนะครับ สามใบ retire ใช้ในช่อง rear ได้ ก็คือเราจะเอา van ยืนเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็แล้วก็เอา Vortex ยืน rear ก็ได้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น Dragon Knight Aleph นะครับ Active Van หนึ่ง Counter Blast นะครับ เอาบาร์แล้วก็ทาในช่อง rear guard เอาเข้า soul แล้วก็ search การ์ดจาก deck หนึ่งใบนะครับ เอา Aleph เกรดสามมา ride ครับ แล้วก็สับกอง อ่า เป็นการ jump ride ด้วยนะ ใส่มาสี่เลยนะครับ เพราะว่าเราเน้น jump ride deck นี้ ในฮาเลม base หมื่น pure ๆ ไม่มีอะไร Flame Edge Dragon นะครับ ช่อง van rear เมื่อตัวนี้ตี hit ถ้า van เราเป็นคังเงโร่นะครับ สามารถ soul charge หนึ่งอ่า ใบนี้นะครับ van rear เมื่อตัวนี้ตี hit vanguard ถ้า van เราเป็นคังเงโร่หงาย dam หนึ่งครับ อ่า พี จี กันคังเงโร่นะครับ อ่า บาร์ตัว base แปดพัน pure ๆ ไม่มีอะไร โกโจนะครับ อ่า text Active van rear rest ใบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง ฮิตเนลซาลามันเดอร์นะครับ ก็ auto rear เมื่อตัวนี้ boost boost แล้วก็ตี hit van นะครับ อ่า ถ้าไอตัวที่ถูก boost ตี hit van นั่นแหละประมาณนี้ แล้ว van เราเป็นคังเงโร่เลือก rear guard ของแข่งที่เป็นการ์ดเกรดหนึ่งนะครับ retire แล้วก็ เมื่อเริ่ม end phase เอาใบนี้ return กลับกองนะครับ แล้วก็สับกอง อ่ามโหรากานะครับ ก็ auto rear ในช่วง main phase นะครับ ถ้า rear guard ของคู่แข่งโดนเอาลง drop อ่าก็จาก retire นั่นแหละ ตัวนี้ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับ อ่านิทาฮิว Gatling Claw Dragon Active rear นะครับหนึ่ง counter blast แล้วก็เอาเบนิยัสโซ ถ้า van เป็นคังเงโร่ยิง rear guard ของคู่แข่งที่เป็นการ์ดเกรดศูนย์นะครับ อ่านี่บูเลตดากอนคิดเลเจมคาบังเคอร์อ่าหมดแล้ว โอเคหลักๆก็จะ ก็จะเล่น combo กันที่ Aleph กับ Vortex นะครับ ไอตัวนี้ก็อาจจะเอามายืนก็ตอนแบบ เราใช้คอร์ส counter blast หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยืนเป็น Overlord แทนนะครับ เพราะว่า Overlord มันยืนหมื่นหนึ่งโอเคครับไปพบ gameplay กันได้เลยครับ
負けないから。
มาครับ ขอเลือกเป็นเจ้าของร้านมาเป็นคู่ปรามือเรา อ่า เริ่มก่อนก็ดีปึ๊บ โอเค อ่าจำได้แล้ว
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンドアンドドロー。
เทิร์นผมจั่ว
ライド。
ไลท์เป็นโกโจครับ
スキル発動。
ขยับ คอนโลลงมา
スペリオルコール。
อืม ขอทิ้ง
スキル発動。
เพื่อจั่ว ขอบคุณ แต่ทีหลังไม่ต้องนะ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。スキル発動。コール。ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยมันแห่
ノーガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โหได้ทิกอีก
パワープラス。
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
อ่ารับเข้ามาเลยครับ
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
อ่า heal trigger heal ได้ heal เราไปสองใบละ
パワープラス。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
มา turn ผม
ライド。
ride เป็น Dragon Knight Aleph
コール。
พ่อ
コール。
พ่อ เทค Dragon Knight Aleph ครับ
スキル発動。ライド。
ดูด แล้วก็จ้ำเลย
コール。
อืม Vortex จริงๆ ถ้าเราต้องลง van เพราะว่าเราต้อง soul charge ไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมว่าอาจจะใช้ไม่คุ้มสำหรับการเจอ deck แกนบูนะครับ เพราะว่า
コール。
เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเลือกใช้เป็น Aleph เล่นเป็น Aleph หรือว่าเล่นเป็น Vortex นะครับ แต่อย่าง deck ของแกนบูมันชุบได้ไง เพราะงั้นผมว่าใช้ Vortex ก็ไม่คุ้มเล่นแบบนี้ดีกว่า
ヴァンガードにアタ
ノーガードだ。
ตีแวนแปดพัน
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ยตกทิกดีจัด
クリティカルプラス。パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ไม่เป็นไรครับตีเข้าอยู่หมื่นห้า
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอขี้หน่อย ไม่มี
ドライブチェック。
อีกใบหนึ่ง ไม่มี
ダメージチェック。ヒールトリガーだ。
โอ้ย ตีเลียก็ไม่เข้า มันได้ฮิวอีกโอ้โห
パワープラス。
อะไรจะ perfect ปานนี่
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。
โอ้โห ride เป็นตัวหมื่นอีก ตีเข้า
コール。コール。
โอ้ โอ้
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ตีเข้าด้วย ชื่ออะไรนะ รุนเชดป่ะ
パワープラス。
อ่า อ่า ใช่ เบาๆก็ขอกันก่อนแล้วกัน
ガード。
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ปล่อยครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิว trigger อ่ะ แล้วก็ฮิวสามใบแล้วทีนี้
パワープラス。
ヴァンガードにアタックだ。
ประเด็นคือเรายังต้องรับ damage อยู่เนี่ยแหละ เพราะบนมือไม่ค่อยพร้อมการนะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
พี จี ไปแล้ว
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
เทิร์นผมจั่ว นี้ดีกว่า
コール。
อ่านี่แหละ
コール。
perfect
ヴァンガードにアタック。
เอาแวนสาดสดก่อนเลย
ノーガードだ。
ドライブチェック。
ไม่เอาเกรดสามได้ไหม
ドライブチェック。
โอ้ ไดบอร์ด จบวันไหนเนี่ย
ダメージチェック。
อ่ะ แต่คู่แข่งก็ไดไม่เจอทิก เอ้ย ไม่ใช่ได damage check
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ตีแวนครับ ถ้าฮิตก็มีมีเหลือง ไม่ยอม
ガード。
ตอนนี้ต้องขอดันแดมนิดนึง
ヴァンガードにアタック。
อ่า ถ้าตัวนี้ตีฮิตได้โซชาครับ ไม่ยอม
ガード。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。スキル発動。
อ่า ใช้เป็นตัวเมกาบาร์เหมือน
パワープラス。
ไอตัวนี้เทคแวนเลียแฮะ
ヴァンガードにアタック。
โหเลือกห้าใบเลยเหรอ
スキル発動。パワープラス。
อินเตอร์เซปโอ้แต่ฝั่งนู้น ไอ ไอตัวเมกาบาร์มันโหดอะ
インターセプト。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
อ่ารับเข้ามาครับ
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
อ่ารู้แล้วว่าควรเล่นยังไง รับเข้ามาเลย
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อย่าเพิ่งลั่นคีย์สิพี่
クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
อ่าลง Overlord ไปครับ แล้วก็ใช้เทค Overlord ในช่อง rear guard
スキル発動。パワープラス。
อืม จากนั้นก็
スキル発動。
คอนโลครับ บึ้ม ขอใบเป็นประกันก่อน เอา พี จี ขึ้นมือ อ่า แล้วก็คอบางไป ใช้เทคครับ เอาไป
スキル発動。
สามใบหงายแดมทั้งหมด
スキル発動。パワープラス。
อ่า บัฟอีกสามพัน
クリティカルプラス。
ติดคีย์ด้วย ทางนั้นขออนุญาต
リアガードにアタック。
ตัดตัว Intercept ทิ้ง บูทไปด้วยครับ เพื่อให้มันฮิตแน่นอน อือหือ อือหือ
ガードだ。
เอาสุด เดี๋ยวนะ อันนี้หมื่นหก
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ลองแย่ก่อนเอาแวนแย่ก่อนนะครับ
ノーガードだ。
ドライブチェック。ドロートリガー。
ดอทิกเกอร์ โอนเลีย
パワープラス。
ดอได้คี
ドライブチェック。
อ่ะ พี จี โอเคอยู่ โอเค
ダメージチェック。スタンドトリガー。
ได้ทิกเกอร์อีก
パワープラス。ダメージチェック。
ไม่เป็นไร อัดแวนเลย
ヴァンガードにアタック。
ถ้ามันเสร็จมามันก็เสียเลีย
ノーガードだ。うん、ダメージチェック。
スキル発動。
รีไทาย
ターンエンド。
อ่ะเทคครับ กลับกองไป
スキル発動。
เทคโคตรโหด
俺のターン、ドロー。
อ่ะแต่ตอนนี้ปัญหาคือเราไม่มีท่าเล่นแล้ว
スキル発動。
เพราะว่า Counter Blast ไม่พอนะครับ
パワープラス。
แล้วก็ไม่มีท่าหงาย dam ด้วยเพราะว่าตัวหงาย
コール。
dam ไม่ขึ้นมือ
ヴァンガードにアタック。
เพราะงั้นดอกนี้ปล่อยเลย
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่ใช่ trig
ヴァンガードにアタック。
เอาชัวร์ๆก็ พี จี ไปเลยครับ
スキル発動。
เอ้ย
完全ガード。
โอ้ทิ้งผิดตัว เออ ไม่เป็นไร
ドライブチェック。
จริงๆ น่าทิ้งเป็นเฟรมเอ็ดนะ
ドライブチェック。
เพราะเรายังเอาไอไอเลเจมคาร์บังเคอร์มาบูทหมื่นห้าตีทับเส้นได้อยู่
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ดอ ถ้างั้นขออนุญาต
コール。
เอาลงไปบูท
ヴァンガードにアタック。
เอาแวนสะสดก่อนเลยครับ ยังไม่เลือกเซฟฮะ
ガード。
ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
โยส ฮิลทิกเกอร์ ฮิลได้ด้วย อ่ะ โอนนี้แล้วกันจะได้เป็นสองหมื่น
パワープラス。
ขออีกใบหนึ่งทิกเกอร์
ドライブチェック。ドロートリガー。
อื ม ชื่นใจ
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
เสร็จไม่พอนะจ๊ะ ทาบเส้น อ่ะหมด หมดละ
スキル発動。ガード。
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนครับสองสี่
ノーガードだ。ダメージチェック。
โอเคเรียบร้อยครับ
私の勝ちね。
ก็ถ้าใช้ครอบ
やった。
อุ๊ย ลิ้นเป็นไร ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บ